ครับสวัสดีครับผมเต้บางบัวทองนะครับวันนี้มาดูเหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็ออกประมาณปี 2512 นะครับ หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับจุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับแล้วก็สังเกตความเรียบตึงนะดูโดยรวมๆนะครับแล้วก็จดจำลักษณะความคมของเหรียญนะครับเหรียญยิ้มหวานนะครับมีการทำเก๊ฝีมือค่อนข้างดีนะครับต้องจดจำความคมแล้วก็ความเรียบตึงเป็นองค์ประกอบหลักๆนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะไม่ผิดเพี้ยนนะครับดูตรงเปลือกตาบริเวณด้านขวามือเรานะครับจะเป็นเส้นแตกแฉกๆแบบนี้นะครับเกิดจากแม่พิมพ์นะเส้นแตกคล้ายๆตัว V นะครับเก๊ถอดได้นะครับแต่ให้จดจำลักษณะพิมพ์คร่าวๆนะครับก็ดูความเรียบตึงนะบล็อกแม่พิมพ์นะครับเป็นผิวคล้ายๆเปลือกส้มนะแต่ว่าก็จะมีความตึงนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับฟอนต์ตรงคำว่าท่านอาจารย์เอี่ยมนะครับจดจำความคมของฟอนต์ตัวอักษรนะจะลักษณะเดียวกันกับขอบเหรียญเลยนะดูความเรียบตึงของพื้นหลังหลวงพ่อนะครับแล้วก็ดูความคมของฟอนต์ตัวอักษรนะครับกับความคมของขอบเหรียญนะความคมจะแบบเดียวกันเลยนะครับ ความคมของสันขอบนะเนี่ยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จุดสำคัญด้านหน้านะครับดูลักษณะรูเจาะนะครับที่เล็กๆแบบนี้นะครับไม่กว้างมากจนเกินไปนะไม่มีรอยจิกรอยถอดนะครับแบบนี้นะครับเป็นลักษณะของเหรียญยิ้มหวานเลยนะครับรูเจาะไม่กว้างมากเกินไปนะแบบนี้นะครับ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญก็เป็นประมาณนี้นะครับมีแยกบล็อกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือบล็อกสังกติเกินและสังกติเรียบนะก็ราคาไม่ต่างกันมากนะครับเดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะสังเกตลักษณะความเรียบตึงนะครับของเหรียญนะแล้วก็ดูลักษณะของเส้นวิ่งนะครับจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเส้นสายฝนสาดลงมานะครับดูโดยรวมนะครับดูความคมโดยรวมด้วยนะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับอักขระยันต์นะครับแล้วก็ฟอนต์ตัวอักษรนี่คมแบบนี้เลยนะครับเป็นผิวเปลือกส้มแต่ว่าคมมากนะครับ แล้วก็เอียงดูเนี่ยลักษณะเส้นวิ่งนะครับจะเป็นเส้นลักษณะเส้นสายฝนเลยนะแบบนี้นะครับเป็นเส้นตรงที่แบบวิ่งบริเวณพื้นหลังนะครับแล้วก็จุดพิจารณาเพิ่มเติมของผมนะครับผมสังเกตตรงบริเวณขอบเหรียญนะมีครีบปิ้นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นธรรมชาติของการทำเหรียญนะครับในความเข้าใจของผมนะครับช่วยพิจารณาเกแท้ได้นะ ความตึงของเหรียญนะแล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะผมสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับพื้นหลังหูเหรียญนะครับจะต้องเรียบตึงนะครับไม่มีรอยจิกถอดนะครับมารบกวนนะบริเวณนี้นะครับ แล้วก็บางองค์ก็จะมีการเจาะทะลุที่ปิ้นๆนะครับถ้าปิ้นเยอะๆนะครับในความเข้าใจของผมนะช่วยให้พิจารณาได้ง่ายนะแต่ก็ต้องดูส่วนอื่นประกอบด้วยนะครับดูความคมของพิมพ์นะครับแล้วก็ดูลักษณะธรรมชาติของเหรียญนะครับเศษโลหะลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ความเรียบตึงของเหรียญเป็นหลักนะคร่าวๆหน้าหลังเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะจากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับเดี๋ยวผมเทียบกับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญยิ้มหวานนะครับแทบจะทุกบล็อกนะครับตัวตัดจะคล้ายๆกันนะครับเอาเป็นว่าธรรมชาติในปี 12นะครับธรรมชาติต้องเป็นประมาณนี้นะไล่มาจากด้านบนนะครับ คนละบล็อกกันนะครับแต่ตัวตัดเป็นตัวเดียวกันเลยนะนี่นะ ธรรมชาติของเหรียญยิ้มหวานนะครับ ผมจะถือเอียงหน่อยแต่ว่าตัวตัดที่จริงเป็นตัวเดียวกันเลยนะนี่ครับ แบบนี้นะครับ มีฉีกขาดนะครับ แล้วก็เป็นบั้งฟันแบบนี้นะทำให้พิจารณาง่ายเลยนะครับคร่าวๆนะปี 12 เป็นประมาณนี้นะครับ คนละบล็อกนะแต่ว่าตัวตัดเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ สังเกตร่องฟันนะครับ เป็นร่องเดียวกันเลยนะ มีฉีกขาดนะครับ ฉีกมากฉีกน้อยแล้วแต่เหรียญนะครับ แต่เนี่ยร่องฟันนะครับ คนละบล็อกนะครับ แต่ตัวตัดเป็นแบบเดียวกันเลยนะ จดจำธรรมชาติตัดฟันตัดคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันมีฉีกขาดแบบนี้นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับออกประมาณปี 2512 นะพี่ท่านใดมีนะครับเหรียญหน้าตาประมาณนี้นะครับยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับมีตัวด้านหน้านะ ราคาเล่นหานะปัจจุบันตอนนี้นะครับอยู่หลักพันต้นๆนะครับ drop ลงมาเยอะนะครับจากเมื่อก่อนนะ แต่ก็ยังยินดีรับเช่านะครับ อยู่เรื่อยๆนะ ก็พันกว่าบาทนะครับ สวยจริงๆถึง 2,000 กว่านะ ก็ยินดีรับเช่านะ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวด้านหน้านะ หรือว่าพี่ท่านใดมีพระอื่นๆ อยากปล่อยนะครับ ก็ลองรวมๆส่งมาชมได้นะ ส่งมาทาง Line นะครับ ก็องค์ไหนที่ผมพอจะมีมุมนะครับ น่าจะพอมีมุมเช่ากันได้ ก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ เต้บางบัวทองยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ